คุณบิ๊กเป็นไงบ้างคะ
โอ้จะตายแล้วคะ
ฮะ
เอาสุขภาพหรือเอาเรื่องอะไรคะ
เอาทุกเรื่องเลยค่ะมากับใครคะวันนี้
โอ้คุณนายการค่ะรับงานอยู่ค่ะ ให้ความลับค่ะเป็นแฟนอะไรล่ะเขาแฟนเขาเป็นพิเศษค่ะ
เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ ทำไมไม่ดูแลตัวเองทำไมปล่อยให้ตัวเองโทรมขนาดนี้
ไม่ได้ปล่อยตัวเองโทรมค่ะแต่ว่าอยู่กับคุณนายนะคะทำงาน24 ชั่วโมงค่ะ
ทำงานอะไรตอนนี้สบายดีเนาะ
คอนเสิร์ตก็ต้องเล่นนะคะคิวก็ต้องดู ดูแลสุขภาพนางก็ต้องดู
เจอกันกี่ปีละ
เดี๋ยวขอบุกเล่นก่อนนะ
ไม่ต้องนึกนาน
สวยขึ้นไหมคะ สวยขึ้นไหมฮะไม่ได้หอมลงเยอะเลย
จริงเหรอ
หอมลงเยอะ
ตอนคบบิ๊กไม่พอ
ตอนนั้นก็ผอมแต่ว่าแบบมันคนละแบบสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะไม่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป
อุ้ยเรา ทำไมตอนนั้นเป็นไงแล้วตอนนี้เป็นไง
ก็ตอนนั้นดูน่ารัก
แล้วตอนนี้ไม่น่ารักหรอ
ตอนนี้ดูอีกแบบหนึ่งไม่คอมเมนต์เลย
มีแฟนไหมคะ
ทำไมต้องถาม้
เอ ยเอาเว้ยเอางี้มามีแฟนเวลามีปัญหาปรึกษาใคร
ทำไม
เอางี้แต่ตอนนั้นน่ะเราก็ผมยาวแบบนี้นะจำได้ปะ
ไหนปล่อยดิ
เดี๋ยวนี้เธอยังเที่ยวกลางคืนอยู่ไหมอะ
ไม่เที่ยวแล้วไม่เคยเที่ยวแต่
ไม่เคยเที่ยวบ้าอะไรตอนนั้นน่ะย้อนกลับไปอะเรายังตีกันเรื่องนี้อยู่เลย
จริงเหรอ
จริงมีเรื่องหนึ่งนู้นนางไปโผล่อยู่ทองหล่อ
จำไม่ได้
กลับบ้านไม่ยอมกลับบ้านกับช่องจริง
จริงเหรอ ทำไมเป้ยจำไม่ได้วะ
ฉันจำได้เพราะว่า
เอาเซลฟี่ดีๆเร็วเอาเซลฟี่
อันนี้นะครับ
เธอแสงมันลงหน้าฉันมากบิ๊ก
เดี๋ยวเธอดู